ตัวบ่งชี้ที่ 12 ผลการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษา เพื่อยกระดับมาตรฐาน รักษามาตรฐาน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษา กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้มีการกำหนดแนวทางพัฒนาร่วมกัน โดยการนำข้อชี้แนะจากการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด มาปรับปรุงและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ส่งผลต่อการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อรักษามาตรฐานที่สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จต่อไป เกียรติยศชื่อเสียง